กินแซ่บๆ มีบางมากเลย
แก้วอ่อน
ปวดข้ออันนั้นเหรอ โอ้ย
อ้วก ปวดอั้นปวดนี่ เพิ่นทำไปแล้ววันพุธ บ่รู้อาสองคน
ใช่ ทุกคนนี่แหละ สองคน
มะม่วงเผ็ด ใส่น้ำปลาด้วย โคตรเยอะ
มันจะได้เงินไหม จะบอกแม่เป็นไง แล้วก็ตีอันนั้นเป็น
ลอง
โอ้ย อันนี้
เขียวมาก
ขอถ้วย เที่ยงเลยแล้วมะม่วง
ยัง กำลังกิน ส้ม
อืม
เอาตื่นมันนั้น ปวดติ่ง เนาะ
ก็ตื่นจะเป็นเงี้ยนะ
จะกินข้าวกันนะ
Yummy.
มัน
เอ้ยบ่เอาน้ำตาลอ้า
มันจะได้กิน
บ่มอกเลย
แล้วก็ผมนั่ง
เออ
ลองก็ไปลองกินแล้วต้อง
น้ำตาล
เรียกว่า
หมอ
ลำ ปัดปัน วันวัน
เกม
วันวันเกมเกมส้มส้มนี่ลูกบ่ชอบ ลูกชอบ ลูกชอบส้มส้มเกมเกม
จับจับจับเลย
โอเคที่ไหน
โอ้
บอกกัน
บอกเปิด อืม อืม อืม
มา
มะม่วงแผ่นกินไหม ไม่ ตอนนี้เดือมาแล้ว
ให้หนูเครียดที่พอ
เปรี้ยว
ไปล้างให้
เปรี้ยว
กระป๋องนะฮะ
เปรี้ยว คน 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 จะได้คน คนปุ๊บ และ ชิม
เจ็บแข้ว
เจ็บแข้ว เจ็บแข้ว
ให้กินผักชี
ผักชีเยอะขึ้นไม่ได้ น้องไม่ให้
อยากมาห้องพี่
ยังไม่หมด
มันกินนี่นะ หมอคนนี้
เอายังมาให้ลูกกินเห็นไหม
ประกอบกัน มันกินไหมหมอคนนั้น เอาจี้น้ำปลาจ้ะ จี้น้ำปลา
ดังบึ้มขึ้น
เออ เออ
อุ๊ย
เออ
กะหรี่ กะหรี่เนี่ย กะหรี่ได้กับปลา มาดองบุญทะเล
กินเข้าไปแล้ว
กินเที่ยงด้วย กินเที่ยง
You have another plate.
เอาไป ไป เอาไป เดี๋ยวปอก เดี๋ยวปอกหื้อลูกแหม กินอยู่ ฮะ
ไปล้างฟันเหรอ
บ่ได้ล้าง
จะเอาอันเดียว
ฮะ
เอามะม่วงหรือว่าเอามะกอก
มะม่วง มะกอกมันกินเข้าไปหวานๆ ขมๆ บายบาย